โอเคมาครับเจอธิบายให้พี่ฟังก่อน ตรรกศาสตร์ในที่เขามีบังคับนะว่าเริ่มจากซ้ายไปขวานะแต่เขาให้เงื่อนไขมาสองอันเนี้ย
เหมือนผมจะทำผิดว่ะ
ว่ามาโม้ให้พี่ฟัง
ผมทำจากขวาไปอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลองฟังก่อนลองฟังก่อนมาพี่อยากรู้โม้ให้พี่ฟังก่อนเราเริ่มจากก้อนไหนก่อน
ดูแล้วมันลายแต่ผมเริ่มจากข้อขวาก้อนขวาก่อน
ที่โจทย์ให้ ก้อนขวาก่อนคือก้อนนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราไล่จากซ้ายไปขวาก่อน x b y เครื่องหมายตัวอักษรมันต่างกันใช่ปะ ต่างกันแสดงว่ามันอาจจะเป็นคำตอบเหมือนกันหรือคำตอบแตกต่างกันก็ได้ถูกปะ และตรงนี้พี่ไม่รู้มันได้คำตอบอะไรไม่รู้นะแต่ว่าอันเนี้ย a กับ y ปะ แล้วได้จริงปะ ถูกไหม
ได้จริง
แสดงว่าเรา a กับ y a กับ y y ก็ไม่รู้งั้นไปดูก่อน ไอตัวสัญลักษณ์ที่ชื่อว่า a ไปดูแถว a ก่อนคือแถวแรกคำตอบที่ได้จริงมีอะไรบ้าง คำตอบที่ได้จริงมีอะไรบ้าง มันเป็น A ใช่ไหมและคำตอบเราต้องได้จริง
ก็มีอันเดียว
ก็คืออะไรหน้าเท็จหลังจริงปะ
หน้าเทสหลังจริง
มีแค่คำตอบเดียวถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ก้อนนี้แหละมาตอบก้อนหน้ายังทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ก้อนนี้ก่อนแกะเบาะแสก่อนถูกต้องครับเราก็เลยได้ว่าตรงนี้ได้เป็น จริง และกล่องสี่เหลี่ยมเราเป็นเท็จถูกไหมงั้นแสดงว่าพี่รู้แล้ว y คือจริงนะ y คือจริงนะ โอเคงั้นแสดงว่าเช็ค choice y เนี่ยเป็นจริงบ้างคือข้อ1กับ3ครับณตอนนี้ตอบข้อ1กับ3นะ ต่อมาไปแทนค่าต่อ แทนค่าต่อตรงนี้กล่องสี่เหลี่ยมเราคือเท็จถูกไหม กล่องสี่เหลี่ยมเราคือเท็จแต่สิ่งที่พี่ได้ออกมากล่องสี่เหลี่ยมเราคืออะไรนะ x b y ปะ เท่ากับเท็จถูกไหม ไปเช็ค choice เมื่อกี้เรารู้ว่า y ของเราคืออะไรนะ y คือจริงใช่ไหม งั้น x ต้องเป็นอะไร x ต้องเป็นอะไรที่ b กับ b กับจริงแล้วได้เท็จ
เป็น
เป็น
เท็จ
ต้องเป็นเท็จก็คือก้อนนี้ก้อนหน้า แสดงว่าไฟบังคับเลย b ของเราคือเท็จครับเอ้ย x ของเราคือเท็จเพราะฉะนั้นพี่ก็ตอบทันทีเลยคือข้อ3ครับจบแค่นี้เลย แต่ครั้งหน้าเราลองไปแทนก่อนได้
อะไร
ถ้าครั้งหน้าแทนก็สมเหตุสมผลนะครับโอเค ถ้าครั้งหน้าก็ได้เป็นอะไรบ้าง เท็จ a เท็จเท็จ a เท็จ เท็จ a เท็จก็คือสีน้ำเงินของพี่ได้ f ตรงนี้เป็น f แล้ว f b y b จริงปะ f b จริง f b จริง ก็ได้เท็จถูกต้องครับจบเรียบร้อยอันนี้เป็นการรีเช็คว่าสมเหตุสมผลทั้งหมดครับ โอเคไปต่อนะ